ต่อไปนี้ก็ จะเป็น เอา ระยะสุดสนามเลยนะครับเอาเป้ากลางนะครับเป้านี้ เอาเป้านี้นะครับ เป้านี้ โอเค ไปสุดสนามเลย กดเนาะ กดนี่กดนี่กดไปกดให้สุด ตอนนี้จะเอา เป้าสุดสนามนะครับ ตอนนี้ตั้งกล้องเริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ ไม่มีสโคปโฟน ให้ได้ชมเหมือนมืออาชีพ ที่ ทุกท่านท่านอื่นที่ทำนะครับ เป้ากลางสุด สายตาสุดสนามระยะ50 เมตรนะครับ คัดปอก คัดปอกไม่คัดปอกนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับดูเป้าครับ ปืนปลอดภัย
มือมันต้องนิ่งจริงนะถึงจะได้เข้า
ลูกปืนเม็ดเดียวก็ต้องนิ่ง โอ้
โอเคป่ะ
ไม่ธรรมดานะครับ เป้ากลางสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ50 เมตรก็ถือว่า ใช้ได้นะครับมือสมัครเล่นครับ ก็เชื่อถือได้นะครับ CZ ปืน.22 ไรเฟิลนะครับ ชนวนริมนะครับ ก็ไว้ใจได้นะครับ ก็ไม่ต้องตั้งแล้ว ได้เท่านั้นแหละ ไหนขอยิงต่อหน่อยเช็คสายตาหน่อย สุดสนาม ไปดูกล้องกันหน่อย เอากระสุนหมด ใส่อีก5 นัดนะครับ กระสุนหมด
ใกล้เกินห้อง
ฮะ ออกมา ระยะสุดสนามนะครับ50 เมตรนะครับ ใช้กระสุน อิเล่นะครับราคาถูกนะครับ ตุ้มชนเลย สุดสนามนะครับ
เอาเป้าไหนอะตรงนี้ไหม
เอาขวาสุด มุมนะครับเป้าที่
ฟังออกนอกกรอบใช่ไหม
ยังไม่เคยยิง ออกนอกกรอบนะครับเป้านู้นดู ทดสอบสายตานะครับ บอกตรงๆว่ายิงยากยิงยาก ดูสิจะโดนไหนนะครับ
โดนป่ะน่ะ
ไม่แน่ใจมือไม่นิ่ง
เป็นมือสังหารไม่ได้นะ
จริงๆอาวุธ ปืนของเขาดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่คนยิงนะครับ
ไม่โดนสักแอะเลยสิ ตรงไหน
โดน
ไหน ล่างสุดนี่
ไม่ล่างสุดนี่เป้านี้
ในขวามือโอ้อยู่นอกกรอบเลย
ก็ เอากล้องมาดูหน่อย นั้นแรกห้าก็ อันนี้คือ ความผิดของคนยิงล้วนๆนะครับ คนยิงมือไม่นิ่งนะครับเอาอีก เม็ดหนึ่งครับ ขวาสุดมุมสุดนะครับ
สุดแถวแรก
แถวแรกขวาสุด ที่ยิงไปเมื่อกี้นี่แหละ ปืนปลอดภัย ยอมรับเลยนะครับว่ามือไม่นิ่งครับ น่าเหลืออีก3 เมตร
ยิงเดี๋ยวจะยิงเรียงดูเลย เรียงเป้า เป้าหนึ่งเป้าสองเป้าสาม เนาะนอน อยู่บนอย่างเดียวเลย
เอากล้องมาดู ก็เม็ดที่สองก็
ใกล้เคียงกันเลย
อยู่ที่นี่นะครับว่า ไกลนะครับไกลหรือมือไม่นิ่งนะครับ ก็อยู่ที่คนยิงครับไม่ใช่อยู่ที่ปืนนะครับ
ทีนี้ขอลอง
ก็แค่เปลี่ยน
ลองบ้างจะเอาแถวล่างเป้าหนึ่งเป้าสองเป้าสามเนาะ
ไหน
ข้างล่างสุดเลย
1 2 3น่ะ ละเม็ดเม็ดเม็ดนะ
อ่า
อ้าวสุดสนาม อีกรอบ3 เม็ด มีพี่เขาก็เอา457 Training นะครับมาทดสอบด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นของผมก็เป็น457จากัวนะครับ หนึ่ง เป้าแรก ต่อไปเป้าที่สอง ถัดมา เดี๋ยวจะได้ เช็คกลุ่มทีเดียวนะครับ อีกเม็ดหนึ่งครับ เป้าที่สาม เคลียร์ปืน ดูเช็คเป้า
เป้าที่สาม เบอร์อะไรอยู่ข้างบนเลย
มันชัดขนาดนั้นเหรอ
เป้าที่สองโดนมั่งแล้วนะ เอออยู่นอกแล้วนะ โอ้โหเป้าแรก
โอเคนะครับผม มาดูเป้ากันนะครับ ก็ลมด้วยนะครับ ลมด้วยอะไรด้วยนะครับก็ยิง1 2 3นี้นะครับก็ระยะ50 เมตร จริงๆ ก็ดีแล้วนะครับแต่ว่า อยู่ที่ความนิ่งแล้วก็ลมด้วยนะครับ
มือไม่นิ่งพอ
มือไม่นิ่งพอกระสุนเม็ดเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับผม
มันซูมได้
ก็โอเค ถามว่าเคลื่อนไหมก็ไม่เคลื่อนนะครับ ไปดูกล้องหน่อยตากล้องไปดูกล้องหน่อย ถามว่ากล้องเคลื่อนไหมก็ไม่เคลื่อนนะครับ แต่ ตัวนี้ก็เอาไปหายนะครับที่ครอบศูนย์ หายนะครับกล้องก็ใช้กล้องจีนนะครับ Discovery นะครับ ตัวปืนตัวนี้ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเรา ป้อนกระสุนไปแล้วนะครับปึ๊บ แล้วก็ถ้าเราไม่ยิงนะครับ จะไม่คัดปอกนะครับ จะไม่คัดกระสุนออกมานะครับจะต้องยิงอย่างเดียวนะครับ ก็เห็นท่านไหนที่ ทราบก็บอกกันด้วยนะครับเห็นบางท่านก็บอกว่า ไอ้ ที่มันคับเนี่ย มันเป็นผลดีกับ ปืนนะครับ เขาบอกว่าปืนกระบอกนี้จะแม่นเป็นพิเศษ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คือเอาออกไม่ได้นะครับถ้าไม่ยิงนะครับจะไม่คัดนะครับ ก็ต้องยิงนะครับ ยิงได้ยิงได้ โอเคนะครับผม เอายิงทิ้งนะครับ โอ้โหไกลไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม